วันนี้งานใหญ่ที่โคราชนะครับมติชนเราจัดงานใหญ่ ISAN NEXT นะครับพลิกเศรษฐกิจไทยฝ่าวิกฤตโลก ก็จะร่วมกันระหว่างมติชนกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เราก็ชวนบุคคลสำคัญสำคัญต่างๆนะครับมาร่วมงานมาพูดบนเวทีมาให้แนวคิดให้ความรู้นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่หลายคนพูดว่าถ้าเกิดไม่ชวนเข้ามาเนี่ย เขาคือคนที่มีความรู้ด้านเศรษฐกิจคนหนึ่งเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเวลาสื่อสารอะไรออกไปจะเข้าใจเศรษฐกิจเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เราชวนคุณทักษิณมาด้วย ซึ่ง เวลาคุณทักษิณลงพื้นที่นะพอทราบข่าวเนี่ยคนในพื้นที่พอทราบข่าวว่าคุณทักษิณจะมาเนี่ยเขาก็ไปรอรับกันเลยนะฮะ เขาไปรอรับกันเลยเฉพาะที่สนามบิน โคราชเนี่ยปรากฏวันนี้ที่สนามบินโคราชเนี่ยนะครับแกนนำเสื้อแดงโคราชนะฮะหลายคนนะฮะ ไปรอต้อนรับ ไปรอต้อนรับคุณทักษิณ รวมถึงบรรดารัฐมนตรีนะฮะสสมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภนะคุณสุดาหวันหวังหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณโยลดาว่าที่ผู้สมัครนายกอบจโคราชของพรรคเพื่อไทยมีผู้ว่ามีแกนนำเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงปทุมธานีโอ้ไปรอกันอีกมากมายแล้วอย่างที่เห็นในภาพลงสนามบินมาปั๊บ คนก็เข้าไปกอดนะไปกอดไปผูกผ้าแบบเนี้ย ก็เป็นภาพที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วนี่นี่ฮะเขามากันแบบนี้จัดเต็มนะฮะดอกกุหลงกุหลาบนะฮะมอบฉลอมใส่พุทรานมสดให้คุณทักษิณไปสามฉลอม แล้วก็หลายคนเข้าไปกอดแล้วก็เซลฟี่ แกนนำเสื้อแดงโคราชเนี่ยคุณสมโพธิปราสาทไทยนะครับบอกว่าดีใจที่อดีตนายกทักษิณมาโคราชทุกคนที่มาวันนี้ก็มาด้วยความรัก
รักทักษิณเนี่ย
หลายคนพอทราบข่าวก็พยายามประสานงานติดต่อรวมตัวกันเพื่อจะสวมเสื้อสีแดงมารับรอรับคุณทักษิณก็ต้องบอกว่าคุณทักษิณเป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นผู้นำระดับโลกก็ย่อมจะมองออกว่าประเทศชาติควรจะพัฒนาไปทางไหน ขณะที่เจ๊เก่งตลาดไทยนะ คุณรันพัชชาเจ๊เก่งตลาดไทยนี่ชุดจัดเต็มจริงๆนะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสมาต้อนรับอดีตนายกทักษิณก็ดีใจนะครับที่กลับมาจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีกินอยู่ดีเหมือนเดิมความยุติธรรมจะกลับมาส่วนตัวเนี่ยมองว่าคุณทักษิณเป็นคนเก่งมีความเอื้อเฟื้อมีประสบการณ์เป็นนักพัฒนาแล้วก็มีใจช่วยเหลือสังคมนะแต่มาถูกยัดข้อหาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ตอนนี้อยากให้โอกาสคุณทักษิณได้ทำงานนะครับก็ควรจะเปิดใจเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนี่นี่คือภาพบรรยากาศที่สนามบินพอ มีการพูดคุยกับผู้สนับสนุนเสร็จเนี่ยคุณทักษิณก็ ขึ้นรถตู้นะครับจากบริเวณหน้าสนามบินเนี่ยนะครับไปยังโรงแรมเซ็นทาราโคราช นะก่อนที่ คุณทักษิณจะมาที่งาน ISAN NEXT เนี่ยเขาไปที่เซ็นทาราโคราชก่อนนะครับไปร่วมงานเปิดตัวคุณยลดา นะก็มีคุณสุริยะในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยคุณสุดาวันนะครับลูกสาวของคุณยลดา หวังสุภกิจโกศลเนี่ยก็มาร่วมงานด้วยนะครับ คุณสุริยะเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยคณะกรรมการบริหารของเพื่อไทยลงมติแล้ว
ส่วนจังหวัดนครราชสีมาในนามพรรคเพื่อไทยครับและในช่วงนี้ขอเข้าในการแถลงข่าวในครั้งนี้
ว่าจะส่งนายกอบจในนามเพื่อไทยหกจังหวัด คุณยลดาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยใช้เป็นกลไกคัดเลือกบุคคลที่จะเป็นผู้สมัครนายกอบจในนามพรรคเพื่อไทยคือผลงานและที่ผ่านมาคุณยลดาก็มีผลงานชัดเจน
ลำดับแรกผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร
ช่วงที่อยู่ในตำแหน่งบริหารจังหวัดก็ช่วยสร้างความเจริญให้พื้นที่เป็นอย่างมาก
และอีกหนึ่งท่านนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญรัฐมนตรี
รวมถึงสิ่งที่คุณยลดาร่วมมือกับคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีดีอีก็ทำให้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราได้สสในพื้นที่
พูด ครับ
สิบสอง คน ก็เชื่อว่าท่านจะบริหารจัดการต่อไปในลักษณะนี้ ขณะที่คุณยลดาบอกว่าขอบคุณคุณทักษิณคุณสุริยะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณลูกสาวก็คือคุณสุดาวันนะครับที่มาส่งในวันนี้แล้วก็สมาชิกว่าที่สอบจทุกคน ดีใจเห็นโคราชเจริญทุกมิติก็อยากนำนโยบายมาพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
หวังสุกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย คุณสุริยะก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตพรรคเพื่อไทยให้คุณยลดานี่จังหวะนี้ฮะ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอาเสื้อมาให้นี่ ให้เปลี่ยนตรงนั้นเลยนะฮะบอกเป็นเสื้อแจ็คเก็ตพรรคเพื่อไทย ใส่เพื่อแสดงออกชัดเจนว่า นะส่งแน่ๆในนามพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วคุณทักษิณก็
ให้กับความรู้สึกอีกครั้งนะครับ
ยืนอยู่ข้างๆนะครับ
ขออนุญาตทั้งสี่ท่านนะครับได้ร่วมงาน
ภายหลังถ่ายรูปเสร็จเนี่ยคุณทักษิณก็ลงมาให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าตัวเองเนี่ยมาให้กำลังใจคุณยลดา
พี่น้องสื่อมวลชน
ก็เป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทย ในโคราช
มาให้
บังเอิญเนี่ยวันนี้
นายก
ได้รับเชิญให้มาพูดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏโคราช
ก็เป็น
ก็เลยถือโอกาสแวะมาให้กำลังใจคุณยลดาก่อนที่ลงสมัครนายกอบจ ก็มั่นใจว่าคุณยลดาจะชนะเลือกตั้งอีกครั้ง
พอดีบังเอิญไม่ได้รับเชิญ ที่
แล้วก็ที่สำคัญจะได้นำนโยบายของพรรคหรือสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ย
ได้ถือโอกาส
นะที่ต้องการบุคลากรประจำทุกจังหวัดเพื่อต้องการให้สิ่งที่พูดและฝันเป็นจริงได้เร็ว
ให้กับ นายกหน่อยซึ่งเป็น รับสมัคร นายกอบจ นี้
ก็คิดว่าคุณยลดาเป็นคนทำงาน
ผมมั่นใจว่า
เป็นคนที่มีผลงานมีประสบการณ์
นายกหน่อยหรือนายกยลดา
นะครับอ่ะลองลองฟังเสียงช่วงหนึ่งแล้วกันสั้นๆนะครับเพราะมีเสียงอยู่นะฮะ
แล้วก็คงที่สำคัญก็คือว่าจะได้นำนโยบายของพรรคหรือที่ผมจะพูด วันนี้บ่ายเนี้ย มันต้องการความ ต้องการบุคลากรประจำทุกจังหวัดเพื่อจะทำให้สิ่งที่เราพูดเราฝันเราอยากให้มันเป็นจริงนั้นมันเป็นจริงได้เร็วดังนั้นก็คิดว่า นายกหน่อยเป็นคนทำงาน เป็นคนซึ่งมีมีผลงานมีประสบการณ์ ถ้าหากว่าได้แนวทาง ที่วันนี้ที่ผมจะพูดจะบรรยายเนี่ย ก็คงจะทำให้การพัฒนาโคราช เป็นไปด้วยความ เจริญก้าวหน้าและโดยเฉพาะประชาชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญก็คือประชาชนของ ของทุกจังหวัดในภาคอีสานเนี่ย ต้องการการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ทันโลกและเพื่อให้เขามีรายได้ พอเพียงในการดำรงชีพใน ในโลกยุคใหม่ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นทุกวัน นะครับ ก็หวังว่าท่านนายกยลดาก็คงจะ นำแนวทางไปมาช่วยเหลือประชาชน และหากว่าได้รับการเลือกตั้ง แล้วก็มั่นใจว่าคนโคราชคงจะไว้วางใจอีกสมัยหนึ่ง ขอขอบคุณพี่น้องชาวโคราชล่วงหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านทักษิณชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม เป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
คุณทักษิณเนี่ยยังพูดถึงสถานการณ์การเลือกตั้งในพื้นที่โคราชนะครับบอกว่าก็น่าจะโอเคนะครับไม่น่าหนักใจอะไร ก็คิดว่าจะต้องเน้นหนักในพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยไม่มีสสซึ่งก็จะไปพื้นที่ตรงนั้นมากขึ้น ถามว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะกวาดสสทั้งสิบหกเขตได้หรือไม่ นะคุณทักษิณบอกก็น่าจะได้ นะครับและแถมปาร์ตี้ลิสต์พร้อมกับหัวเราะนะครับแล้วก็เดินทาง มาที่งานของเครือมติชนต่อนะครับก็จบตรงนี้คุณทักษิณก็เดินทางต่อนะฮะ วันนี้ก็ถือว่ามาวันเดียวได้สองงานนะครับ ช่วง งานวันนี้เนี่ยนะครับ ISAN NEXT เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่า ช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็คือช่วงเย็นหลังจากคุณทักษิณจบเวทีเปิดตัวนายกอบจผู้สมัครนายกอบจของเพื่อไทยในโคราชแล้วเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็เดินทางมาที่หอประชุมนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเพื่อที่จะมาบรรยายพิเศษนะครับเรื่องอนาคตอีสานโอกาสประเทศไทยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนก็มากันมากมายพอรู้ว่าคุณทักษิณจะมาเนี่ย คนก็มารอชูป้ายต้อนรับกันตั้งแต่หน้าหอประชุมเลยทีเดียวนะครับคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของการพัฒนาอีสานต้องเริ่มต้นที่คนเพราะคนอีสานเป็นนักสู้นะครับต้องดิ้นรนเพื่อหาทางรอดนะครับเป็นข้อดีของความยากลำบากแต่เราลำบากมาพอแล้วก็ต้องพลิกฟื้นอีสาน จุดเด่นของอีสานก็คือเป็นพื้นที่กว้างขวางมีคนมากที่สุดมีวัฒนธรรมเก่าแก่การปรับปรุงเลยต้องเริ่มที่คนเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถทั้งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ทั้งเรื่อง โอท็อป ซึ่งค่านิยมของคนไทยเนี่ยคือต้องการให้ลูกหลานได้ปริญญาแต่ว่าบางครั้งจบถึงป.เอกจะมีความรู้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคนเพราะบางหลักสูตรจบจ่ายครบก็จบแน่ก็ใช้คำนี้นะแต่เราต้องนำความรู้ไปสู่ปัญญาสังคมสมัยนี้สนใจเรื่อง skill นะสั่งการ machine เอ ไอ ให้ทำงานได้ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณทักษิณก็พูดว่าสิ่งที่อยากเห็นคือสิ่งที่คนอีสานเนี่ยจนลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะความผูกขาดทุกอย่างมันผ่านระบบนายหน้าวันนี้มีเทคโนโลยีแล้วภาครัฐก็ต้องดูแลไม่ให้เกิดการผูกขาดใช้เทคโนโลยีให้เข้าถึงผู้บริโภคจะแข่งขันได้ อย่างข้าวหอมมะลิต้องผ่านสมาคมผู้ส่งออกถ้าต่อไปเลิกแล้วก็จะมีอีคอมเมิร์ซสร้างเว็บไซต์ขายสินค้าได้ง่ายไม่ต้องผูกขาดเอาเทคโนโลยีเข้ามาบางอย่างทำได้แต่บางอย่างก็ยังมีเงื่อนไขนะครับขณะเดียวกันเรื่องของยาเสพติดวันนี้คุณทักษิณก็เน้นด้วยแหละครับบอกว่า เป็นห่วงคนอีสานก็คือคุณภาพของคนที่ถูกมอมเมาด้วยยาเสพติด นายกสนใจเรื่องนี้มากก็อยากให้ทุกภาคส่วนจัดการเรื่องยาเสพติดมิฉะนั้นก็จะไม่มีเวลาไปทำมาหากิน ต่อไปต้องทำจริงจังทั้งปราบปรามแล้วก็บำบัด อยากให้ทำแอปรับรายงานพื้นที่ไหนมีพ่อค้ายาจะได้จัดการเด็ดขาดทำให้คนอีสานมีคุณภาพมากขึ้น ส่วน โอท็อป นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณทักษิณพูดถึงนะครับก็คงจำกันได้ว่า โอท็อป เนี่ยก็เป็นเรื่องหลักในสมัยไทยรักไทยด้วยคุณทักษิณบอก โอท็อป เนี่ยตัวเองเนี่ยก็จ้างนะครับต่างประเทศให้ศึกษา โอท็อป ทั้งหมดตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ว่าต้องปรับปรุงอย่างไรเดี๋ยวหลังปีใหม่จะมีคำตอบว่า โอท็อป จะปรับปรุงอย่างไรให้ทันสมัย นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นผ้าพันคอ Hermes แกบอกว่าเป็นลายม้าแต่ก็มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ลายบ้านเชียงดูล่ะก็เป็นรูปแบบดีไซน์เป็นของไทยคุณภาพตัดเย็บก็แบบสากล นะครับก็จะใช้ เอ ไอ มากขึ้น ร้าน โอท็อป ต้องติดกับร้านแบรนด์จะได้เห็นดีไซน์เห็นคุณภาพของต่างประเทศ ส่วน เอ ไอ นะครับคุณทักษิณย้ำว่าคนอีสานต้องเรียนรู้การใช้ เอ ไอ นะครับการใช้ ChatGPT การสั่ง เอ ไอ ให้ทำงานโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปนั่งเขียนโปรแกรม นะครับไม่ใช่ในเชิงเทคนิคแต่เรียนรู้การใช้งาน ขณะที่เรื่องของหนี้ฮะอันนี้น่าสนใจนะครับคุณทักษิณบอกว่าไทยเราเป็นหนี้เยอะมากหนี้ประเทศเยอะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพดานอยู่ที่ เจ็ดสิบ จะกู้อีกก็คงไม่ไหวแล้วรัฐบาลต้องหาวิธีการลดหนี้ด้วยการเพิ่ม จี ดี พี ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากการเพิ่ม จี ดี พี ก็ต้องเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบแต่เม็ดเงินเราน้อย นะโดยจากการตัวที่ที่ตัวเองไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการคลังและกฎหมายก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลออกพันธบัตรขายสถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ สถาบันการเงินเขาซื้อเสร็จเขาก็เก็บรอรับดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจอะไรเลย วันนี้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเอาจริงเอาจังกับคริปโตและบิตคอยน์และกำลังจะเพิ่มเงินคริปโตเข้าไปในระบบการเงินเราก็ต้องทำทำอย่างไรให้ประชาชนไม่เสี่ยง แปดแสนล้านบาทต่อปีเรื่องของพันธบัตรก็ต้องเอามาทำประโยชน์ใหม่คือคุณทักษิณเนี่ยพยายามจะสื่อสารว่าต่อไปพันธบัตรเนี่ย ที่จะขายให้สถาบันการเงินก็จะเปลี่ยนออกมาขายให้บุคคลทั่วไป นะครับมีเงิน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทก็ขายได้ และก็ขายด้วยอายุพันธบัตรสั้นๆอาจจะออกในรูปของเหรียญบิตคอยน์เสร็จแล้วเมื่อเงินเนี่ยมันตกไปอยู่ในประชาชนโอกาสที่ประชาชนจะเอาเงินเนี่ยมาใช้เพื่อหมุนเวียนนะครับมันมากกว่าการที่ขายพันธบัตรให้กับสถาบันการเงินไม่งั้น จี ดี พี จะไม่โตถ้าทำแบบเดิมและที่สำคัญคุณทักษิณบอกว่าเวลาคุยเรื่อง จี ดี พี เนี่ยตอนนี้เนี่ยพูดกันระดับแค่ สองกว่าๆซึ่งแกใช้คำว่าฟังแล้วทุเรศนะฮะแกบอก จี ดี พี มันต้องไปให้ได้ถึงสี่ถึงห้า นะฮะถึงจะได้ถึงจะโอเคตอนนี้พูดกันสองกว่าๆฟังแล้วทุเรศนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องของคนฮะ ในช่วงท้ายคุณทักษิณเปิดประเด็นใหม่นะครับซึ่งก็ฮือฮาพอสมควรนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องที่ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าคุณทักษิณพูดถึงเรื่องของ คนอีสานแกบอกว่าถ้ายกตัวอย่างคนดำจากแอฟริกาเนี่ยเราเห็นคนดำจากแอฟริกามาเป็นนางแบบระดับโลก บางคนก็บอกสวยบางคนก็บอกไม่สวยนะอยู่ที่ตาคนเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีคนอีสานท่านหนึ่งซึ่งไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยอายุประมาณหกสิบแล้วตอนนี้เป็นนางแบบให้ชาแนล ซึ่งมีรายได้สูงมาก ที่บราซิลผู้ชายก็ไปเป็นนักบอลผู้หญิงก็ไปเป็นนางแบบ ผู้หญิงอีสานเนี่ยมีฝรั่งมาชอบเยอะเพราะสวยแบบธรรมชาติ ก็เป็นเสน่ห์ เราอยากจะเอาคนที่ไม่ผ่านศัลยกรรมไปสอนเป็นนางแบบระดับโลกดีไหม จะมีการทำเวทีเพื่อประกวด นะประกวดคนอีสานที่สวยที่ไม่ทำศัลยกรรมและ ปั้นให้เป็นนางแบบระดับโลกสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับคนอีสาน นะ ถ้าจะสนับสนุนแค่ไปนวดอยู่ต่างประเทศไอ้แบบนี้รายได้มันมีแต่มันน้อยอยากให้คนไทยโดยเฉพาะคนอีสานได้ไปเดินแบบบ้าง นี่ฮะนี่คือสิ่งที่วันนี้คุณทักษิณเนี่ยพยายามจะสื่อสารออกมาวิสัยทัศน์วิธีการนโยบายต่างๆที่คุณทักษิณ ถ่ายทอดออกมาให้ฟังกันในงาน ISAN NEXT นะครับ ก็เข้าใจว่าหลังจากนี้สิ่งที่คุณทักษิณพูดแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นตัวรัฐมนตรีเองหรือว่า บรรดาผู้ที่รับผิดชอบต่างๆก็คงจะเก็บไปคิดเก็บไปทำกันต่อหลังจากนี้ซึ่งหลังจากเสร็จงานตรงนี้แล้วนะครับก็มีการมอบของที่ระลึกกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพงานนะครับก็มีการทานข้าวกันในช่วงเย็นนี้ด้วยนะครับก็ถือเป็นการจบงานสัมมนา ISAN NEXT ในช่วงเย็นทีนี้นอกจากตัวของคุณทักษิณนะครับที่เข้ามาพูด เป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงเย็นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนนะครับที่มาร่วมเวที ISAN NEXT ถ้าเราย้อนบรรยากาศกลับไปดูกันตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับเวที ISAN NEXT เนี่ยช่วงแปดโมงกว่าๆนะครับก็เรียกว่ามี หลายคนเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยฮะผู้ที่เรียกว่าเป็นเจ้าภาพนะฮะคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะครับนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็เป็นคนเปิดสัมมนาในช่วงเช้านะครับโดยก็พูดถึงจุดแข็งของภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นการที่มีประชากรจำนวนมากหนึ่งในสามของประเทศนะครับ จี ดี พี สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นขุมทรัพย์แรงงานเป็นประตูสู่อินโดจีนซึ่งคุณสุวัจน์บอกว่าในพื้นที่ของเราแม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องเทคโนโลยีแต่ว่าก็มีเรื่องที่ได้เปรียบอยู่ห้าอย่างที่เป็นจุดแข็งไม่ว่าจะเป็นเราเป็นประเทศการเกษตรนะครับเราเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารป้อนโลกเราเป็นประเทศที่ไม่มีใครมีจิตวิญญาณการให้บริการเท่ากับพี่น้องคนไทยและเป็นประเทศท่องเที่ยวของโลกจากนี้ไปเนี่ยเราต้องไม่รบบนจุดอ่อนเราต้องรบบนจุดแข็งต้องหาตัวตนว่าเมืองไทยคนไทยมีพื้นฐานอะไรที่แข็งแกร่งและก็ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้นี่ก็เป็นการกล่าวเปิดงานของคุณสุวัจน์หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับอาจารย์อดิศรนวนนท์ก็บรรยายในหัวข้อมูลมังอีสานพลิกวิกฤตเศรษฐกิจไทยก็พูดถึงเรื่องของคนอีสานซึ่งมีจิตใจสู้อดทนไม่ลืมรากเหง้าไม่ยอมแพ้และก็รักความสนุกสนานนะครับรวมถึงอาจารย์เนี่ยยังมีข้อเสนอยกระดับรายได้ของคนอีสานก็คือการเร่งรัดจัดตั้งระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพตามแนว บี ซี จี Economy การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับเชิงประวัติศาสตร์เชิงสุขภาพการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะนำทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาใช้ประโยชน์แล้วก็ยกระดับรายได้บริหารรายจ่ายสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินนี่คือสิ่งที่อาจารย์อดิศรนะครับถ่ายทอดมาบนเวทีในช่วงเช้าวันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นคุณจินนาตันสราวิพุทธที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนงานสสช.สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับคุณจินนาเนี่ยวันนี้บรรยายในหัวข้ออีสานทำเลทองอินโดจีนระเบียงเศรษฐกิจใหม่โดยบอกว่าระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะสร้างฐานอุตสาหกรรมชีวภาพโดยพัฒนาผลิตภัณฑ์ชีวภาพส่งเสริมการลงทุนด้านการเกษตรนะครับอย่างเช่นโปรตีนทางเลือกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญแล้วปิดท้ายภาคเช้านะครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับก็บรรยายในหัวข้อการท่องเที่ยวอีสานผ่านซอฟต์พาวเวอร์จากอัตลักษณ์สู่ความยั่งยืนนะครับโดยมองว่าเสน่ห์อีสานที่สามารถเชื่อมโลกคือวิถีแห่งศรัทธาและการชำระล้างจิตใจเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวระยะไกลด้วยนี่คือ section เช้านะครับส่วนช่วงบ่ายนี่นะครับ คนที่เริ่มขึ้นคนแรกก็คือรัฐมนตรีคลังครับคุณพิชัยชุนหวชิระ คุณพิชัยเนี่ยก็มาเน้นเรื่องของการแก้หนี้คนอีสานโดยบอกว่าจะแก้หนี้ให้สำเร็จและเตรียมตัวภาคอีสานให้พร้อมในการสร้างรายได้ใหม่ทั้งจากไบโอเทคโนโลยีเพื่อภาคการเกษตรและโลจิสติกเชื่อมจีนอันดามันสู่โลก จากนั้นก็เป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีคมนาคมก็บรรยายในหัวข้ออนาคตไทยอีสานเชื่อมโลกนะครับเปิดมุมมองการเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภาคอีสานเชื่อมกับโลกรถไฟทางคู่สายใหม่รถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีเชื่อมจีนนะครับพัฒนาเมืองรอบสถานีและทางหลวงพิเศษแหลมฉบังโคราชเป็นทางหลวงสายใหม่นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เป็นคิวของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับอาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์ก็บรรยายในหัวข้อดินน้ำเส้นเลือดใหญ่เกษตรกรอีสานนะครับก็เน้นย้ำการพัฒนาผลผลิตภาคการเกษตรภาคอีสานนะครับจะเกิดขึ้นได้ด้วยดินดีน้ำดีบริหารจัดการดีนะครับโดยจะมีการบริหารจัดการงบประมาณทั้งหมด สี่สิบเก้า โครงการในปี หกแปด กว่า หกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทในพื้นที่ภาคอีสานนะครับทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของงาน ISAN NEXT นะครับซึ่งทางมติชนนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกันจัดขึ้นนะครับเพราะมองว่าภาคอีสานเป็นพื้นที่สำคัญนะครับเป็นประตูสู่การส่งออกไปยังประเทศอื่นๆเป็นประตูสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับก็เลยร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นนะครับ ISAN NEXT พลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยฝ่าวิกฤตโลกนะครับอ่านี่เป็นอีกหนึ่งงานที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ